นี่แม่นปลาบากเอาไปปิ้งแซ่บแซ่บพี่น้อง กินกับตำบักถั่ว โอ้ แซ่บคัก มาเด้อพี่น้อง บัดนี้สิพาไปเลาะตลาดนัดอีก ตลาดนัดเมืองนี่ที่แบบว่าอยู่ติดกับเมืองที่ดาอยู่ มันสิเป็นคุ้มเนาะจ้ะ เป็นคุ้ม เป็นคุ้ม คุ้ม แต่ละคุ้มติดกัน คือเคยเว้าว่าให้ฟังว่าแต่ละเมืองสิมีตลาดนัดนี่ 2 วันต่อ 1 อาทิตย์ เมืองนี่เพิ่นสิมีวันอังคารกับวันศุกร์ นี่วันนี้วันศุกร์นี่ ก็เตรียม อีกอย่างหนึ่ง มื้อแลงนี่พี่น้อง มื้อแลงนี่วันศุกร์นี่ โซนของ Paris นี่สิเข้าปิดเทอม ปิดเทอมอีสเตอร์พี่น้อง แต่ว่าอีสเตอร์หั้นผ่านมาแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่ามันกะในประเทศฝรั่งเศสนี่เฮาสิแบ่งกันเป็นสามโซนเนาะ ช่วงนี้เฮาถึงโซนสุดท้าย นี่ปลามีแต่ปลาสันดีๆ ดีๆ สีขาวๆ นี่บ่มีก้าง อันนี้แบบที่ว่าเพิ่นหั่นเป็นชิ้นๆ ไว้แล้ว อันนั้นมันสบายพี่น้อง บ่ได้คั่วยาก <laughs> สำหรับดานี่หาแนวสบายไว้ก่อนพี่น้อง จักสิไปคั่วสอเกล็ดสอ ลอกหนังลอก โอ้ย โน โน <laughs> เอาเป็นชิ้นๆ ไปเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ง่ายๆ แล้วนี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นแบบว่าตลาดตัวนี้เด้อ เพิ่นสิมีพวกที่แบบว่าชาวสวนน่ะ เขาเจ้ามาขายเอง แบบเขาจะเอามาเป็นรถ รถ เป็นรถ รถคันใหญ่ๆ ใหญ่ๆ โลดจ้ะ นี่กระสอบหนึ่งนี่ 10 กิโลจั่งซี้ 5 กิโลจั่งซี้นะจ๊ะ นี่พามาเลาะเบิ่งเครื่อง ก็เครื่องกระจุกกระจิก คือขายทั่วไปในตลาดนัดก็ต้องมีทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอาหารการกิน มีเครื่องกระจุกกระจิก อย่างนี้นะคะ นี่แม่ใหญ่ดานี่มัก มัก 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 มักพี่น้อง ไปเลาะตลาดนี่นะ แต่ว่าพักหลังๆ นี่บ่ค่อยได้เลาะหลายพี่น้อง เนื่องจากงานยุ่ง <laughs> และแบบนี้พี่น้อง เพิ่นแบบว่าเอาเครื่องสต็อก ที่แบบว่าสต็อกขายบ่ออกหรืออิหยังแบบจั่งซี้นะ เอามาเล่หลัง นี่ ของใช้พวกนี้ออกมาแต่ต่างประเทศ ยี่ห้ออาจจะเป็นเยอรมันแน่ ฮอลแลนด์แน่ อะไรก็แล้วแต่ มาแต่ยี่ห้อทั้งในยุโรปเฮานี่แหละ ที่แบบว่าเพิ่นขาย ก็มีคนไปรับเหมาจากโกดังเขาหั้นมาขายเนาะพี่น้อง มาแล้วในเมื่อว่าเพิ่นหั้นบ่ได้เช่าที่แพง คือแบบว่าเวลาเรามีร้านขายอะ จะมีค่าเช่าบ้านเนาะ แพงกะ ก็ขายแพง แต่ทีนี้ตลาดนัดนี่บ่ได้เช่าแพง ก็เลยบ่ได้ขายแพง นี่ขาตั้งกล้องพี่น้อง มีขาตั้งกล้อง มีไอ้ที่ดูดฝุ่น มีแบบเฮาค้นพี่น้อง หลังรถเพิ่นเอาลงมา ลงมาแล้วเฮาก็ค้น นี่เสื้อแจ็คเก็ตสีฟ้านี่ ดาเบิ่งราคามันเกือบ 80 ยูโร เพิ่นมาขายแต่ 15 จั่งซี้ เฮาต้องฮู้เบิ่งว่ายี่ห้อโอเคบ่ จั่งซี้นะจ๊ะ อันนี้นี่บ่แม่น อันนี้นี่แม่นเครื่องพลาสติกธรรมดาจ้ะ อันละยูโรหนึ่งจ้ะ อันนี้ Made in China <laughs> มันก็มีหลายอย่างในตลาดนัด เฮาก็เลือกเบิ่งว่าเฮาสิเอา เฮาไปเฮาก็เลือกเอาหั้นแหละเนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิเอาแบบใด นี่ อันนี้ปลอกโทรศัพท์ แล้วก็มีเสื้อผ้า เสื้อผ้านี่มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกพี่น้อง ถูกก็มี แพงก็มี อันนี้ก็เครื่องตกแต่ง เครื่องใช้ในครัว นั่น เลาะเบิ่ง เลือกเบิ่ง สนุกเลือกหั้นพี่น้อง แล้วแต่ผู้บ่มักเลาะก็บ่มักเด้ แต่ว่าแม่ใหญ่ดานี่มัก <laughs> อันนี้หั้นสำหรับเฮ็ดขนมพี่น้อง ดาก็ซื้อมาหลายแพ็คเติบอยู่ เอามาไว้จัดโชว์ เวลาเสิร์ฟขนม มันเป็นตาฮักพี่น้อง นี่ ยูโรหนึ่งมี 25 ชิ้น คันเฮาซื้อในร้านมันก็แพงกว่านี้จ้ะพี่น้อง 2-3 ยูโรขึ้นไปแหละ เฮามานี่เฮา อากาศก็ดีอีกวันนี้ อากาศเป็นใจ อันนี้แม่นตกแต่งหน้าเค้ก หน้าของแบบมีรูปการ์ตูนอิหยังแบบนี้นะพี่น้อง สนุกว่าเฮาสิเลือกแบบใดใส่ นี่มาเบิ่งทางแผนกสร้างยูทูบของเฮา โอ้ย เว้าเรื่องยูทูบแม่ใหญ่ดาก็บ่ไปหน้ามาหลังเด้อพี่น้อง <laughs> ยังอยู่บ่อนเก่าพี่น้อง จั่งใดก็ช่วยกันดันๆ หนุนๆ แหน่เด้อจ้ะ และบัดนี้ก็มาฮอดบ่อนขายเสื้ออีกโซนหนึ่ง พวกนี้จะเป็นยี่ห้อที่แบบว่าเพิ่นเอามา เขาเอิ้นเดครีเฟเนาะจ้ะ เอามาตัดยี่ห้อออกแล้วก็ขายแบบเล่หลังจั่งซี้ นี่แบบจั่งซี้ อันนี้พวกมียี่ห้อเด้อพี่น้อง เฮาต้องเลือก อันนี้บ่ อันนี้แม่นชุดนอนจ้ะ มาจากปากีสถาน มาจากอินเดีย เนื้อผ้าดีนะคะ ดาจับเบิ่งแล้ว มันก็แบบบ้านเฮาเมืองไทยนั่นแหละจ้ะ นี่เป็นชุดนอนยาวๆ มาลงตรงเตง แบบคุณยายใส่ บ่แม่นวัยรุ่นนะ วัยรุ่นใส่ไม่ได้นะ ตกเทรนด์ <laughs> <laughs> วัยรุ่นบ่เอานำจ้ะพี่น้อง นี่ ลายนี่ก็มีทั้งอินเดีย ปากีสถาน เฮาอ่านติเก็ตเนาะ ส่วนหลายนี่มีอันเขียนใส่ว่า ผลิตอยู่เมืองอิหยัง บังกลาเทศ บังกลาเทศจ้ะ นี่แหละ ทีนี้ดาก็มาซื้อผ้าพี่น้อง ผ้าสีเหลืองฟ้า สัญลักษณ์ของธงประเทศใดบัดนี้ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าดาจะทำให้ดูว่าเอามาเฮ็ดหยังจ้า ผ้าสีเหลืองกับสีฟ้า โซนนี้มีแต่อันนะ โซนนี้ขายผ้าพี่น้อง มีเบิดทุกอย่าง ผ้าลูกไม้ ผ้าอิหยังต่ออิหยัง สนุกเลือกพี่น้อง โซนนี้เลยจ้ะ นี่ ขายอันนะพรม ขายลูกไม้ ลูกไม้ ริบบิ้น ขายสนุกเลือกพี่น้อง ราคาก็แล้วแต่อันนะ แล้วแต่แบบ แล้วแต่อันความยากง่ายของผ้าแบบนี้นะจ๊ะ นี่ เวลาตัดเย็บชุดแต่งงาน ชุดออกงาน ชุด โอ้ย สมัยแต่กี้หั้นดาเรียนหนังสือหั้น โอ้ย มาทุกอาทิตย์ เพราะว่าต้องเอาไปเฮ็ดอัน เย็บนู่นเย็บนี่ออกไปรายงานนะจ๊ะ เฮ็ดเป็นอัน เอาเฮ็ดเป็นแบบออกไปรายงานนะจ๊ะ นี่ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดอยู่บ่ไกลบ้าน โอ้เนาะ แล้วก็หมายถึงว่ามันก็อย่างว่าแหละ มันเป็นวันศุกร์กับวันอังคาร มันก็เวลาทำงานก็ไม่ง่ายเนาะที่จะมานะพี่น้อง นั่นล่ะ มีแต่แม่ใหญ่ดาเนี่ยสนุกเลาะอยู่แถวนี้ <laughs> นี่พี่น้อง อันนี้มากันเป็นคันรถเลยจ้ะ นี่กระดาษจ้ะ ถูก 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 พี่ดาก็จัดมาแพ็คหนึ่งพี่ ก็บักใหญ่อะโฮหนึ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า